เออว่าว่าว่า
เออผมผมกระซิบว่าถ้าจะเรียกตังค์มันต้องผ่านดีซีนะพี่
ใช่เหรอ
ใช่งั้นมันจะโดนค่าปรับมั้งเว้ย
ใช่เหรอวะ
ครับว่าไงครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
เลเลเปอร์
ครับผม
ผมผมขอถามหน่อยครับคนคนไหนเป็นคนแทงไอไอไอแฟงครับในคาสิโนอ่ะ
ผู้หญิงพี่ผู้หญิง
คนแทงแฟงเหรอเอ่อ
ผู้หญิงผู้หญิงแต่งตัวไงบอกเขาเลยดิ
ผู้หญิงใส
เอ้ยแต่ตัวไห่นครับ
ชุดคลุมหัวครับผมสีน้ำตาลมีไม้บวกห้าครับไม้บวกห้าหรือบวกอะไรไม่รู้ครับเขาควักไม้ตีผมมาครับ
เรียกเรียกมาหน่อยครับ
ชุดคลุมหัวเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
หัวสีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ครับ ผมถักเปียครับ
ในแทงเอยเอาไม้ตีที่ไหนครับในคาสิโนเหรอ
ที่ไอหน้าห้องน้ำคาสิโนครับ
หน้าห้องน้ำคาสิโน แล้วแล้วเขาไม่ไม่ได้ไอ้นี่เหรอครับ ไม่ได้ไม่ได้พูดด้วยเหรอหมายถึงว่า
ไม่ไม่พูดครับผมผมใส่หน้ากากอะครับแล้วผมวิ่งไปถามเขาว่าแก๊งอะไรอะครับเขาเขาปั๊มยาแล้วควักไม้ตีผมมาครับ
อ๋อเขานึกว่าโจรหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามให้ครับคนไหน
แต่ แต่ผมผมไม่ได้ปลอมเสียงนะครับผมวิ่งเข้าไปถามเขาเฉยๆนะครับอาวุธก็ไม่ได้ควักด้วย ผมวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งไปถามครับแก๊งแก๊งอะไรครับแก๊งอะไรเขาควักตีผม
เออแต่แต่ใช่เลสแน่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ตอนแรกผมจะไปถามนั่นแหละว่าว่าแก๊งอะไรผมคิดว่าเรดวูฟตอนแรก
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองถามให้แป๊บหนึ่งนะครับ
เดอะบอสที่ เดอะบอสร้องเดอะบอส
วันวันไหนครับวันนี้เลยเหรอ
เมื่อวานครับเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
เคลียร์แผลตีทางใจแหละโอ้ อย่าเลยเดี๋ยวหนักไอ้เหี้ยให้พี่ตีเคลียร์เองเถอะไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลยเนี่ย กูไม่อยากตีกันเรื่องเพราะว่า พี่ตีอกหักไอ้เหี้ยรั่วจัด เล่นวอร์ซีไหมเหรอเดี๋ยวเล่นนะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นนะ
เออเหมือนเดี๋ยวนะครับเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกเขามาบ้านให้เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าใช่คนนี้ป่ะเดี๋ยวผมเรียกมาบ้านให้ เพราะเหมือนเมื่อวานที่เขาพูดกันน่าจะมีตีโจรด้วยใช่ไหม เขาจะมีเขาน่าจะมีตีโจรนะครับน่าจะเขาน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกมาบ้านให้รอแป๊บหนึ่ง
ไอรายการที่นักชกมวยสากลประเทศนอกนี่คือรายการอะไรวะแบบว่ายูทูบเบอร์ต่อยกันเหรอ ยูทูบเบอร์คนดังต่อยกันเหรอ
อ่ะอันนี้โมจิปะ อันนี้ตุ้ยเหรอ โมจิเหรอ
ยู เอฟ ซี อ่ะไม่ใช่ เอาอย่างไปคุยนอกบ้านนะจุก บ้านมันไม่ใช่บ้านกูไอ้เหี้ย คนเยอะดิสนัวมากอ่ะใช่เหรอตอนนี้ยังเล่นกันอยู่เหรอ เขาเริ่มเลี้ยงบ้านเหรอเอ้ยน้อง จะร้องทำไมอ่ะใจเย็นดิ เอ็งกระต่ายตื่นตูมไหมน้องเอ้ย
โมจิมานี่หน่อยโมจิ
ที่ไม่อ่อนข้อไอดอนไฟกับเฮียแล้วไม่ใช่
พี่จุกพี่จุก พี่จุก
เออ
พาผมไปเปลี่ยนชุดก่อนไหมพี่
อ่า น่า น่าเป็นเป็นคนเนี้ยครับที่ที่เขาบอกว่าเขาตีนะที่ผมถามเมื่อกี้
ที่ที่คาสิโนใช่ไหมครับ
สองสองคนที่เป็นโจรใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าผมวิ่งไปถามคุณนะครับแล้วก็ไม่ได้ปลอมเสียงด้วยนะแต่เมื่อวานคุณใส่ฮู้ดคลุมหัวใช่ไหม
อ่ะไม่ไม่ไม่ได้ใส่ฮูดคลุมหัวฮะ
ฮู้ดคลุมหัวอะฮู้ด อืม ฮูดฮูดฮูดแดงอะครับคลุมหัวอะครับฮูดตัวใหญ่ๆอะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ให้ดูก็ได้ครับ
พี่พี่รอผมแป๊บเดี๋ยวผมมา ปลดปลดล็อกรถให้หน่อยพี่จุก
มึงจะไปมึงจะรีบไปทำเหี้ยค่อยไป มันด่ากันงอนไปกันหมดแล้วเหรอใช่เหรอ <laughs> เลิกเล่นหมดแล้ว <laughs> ยังหลุดไอ้เหี้ยแค่นี้นั่นแหละ
นะครับหันหลังแล้ว
ชุดชุดชุดนี้ครับชุดนี้
ใช่ใช่ครับชุดนี้แหละครับ ผมไม่ได้ปลอมเสียงแล้วผมก็ไม่ได้ควักอาวุธนะครับผมวิ่งไปถามคุณนะครับตอนคุณจะเบิกรถอะ ผมไปถามว่าใช่ผม
อ่ะ หนู หนูหนูเพิ่งลงมาจากรถครับ
ผมถามว่า นั่นนั่นนั่นแหละครับแล้วผมก็วิ่งไปถามว่าแก๊งแก๊งอะไรอะครับแก๊งอะไรแล้วคุณก็ปั๊มยาแล้วก็ควักไม้ไล่ไล่ตีเลยใช่ไหมครับ
เออหนูเห็นพี่ชายถือมีดมาหนูก็
ไม่ไม่ไม่ถือครับไม่ถือ
วิ่งวิ่งวิ่งไปถือควักไม้ออกมานะครับ
ไม่ไม่ไม่ถือครับไม่ได้ถือมีดครับใส่หน้ากากเฉยๆครับ แล้วก็วิ่งไปหาพอคุณปั๊มยาควักผมถึงควัก
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวแกเข้าเข้าอ่ะเดี๋ยวเออเดี๋ยวว่าไป
นี่แหละครับชุดนี้แหละครับเพราะเมื่อวานผมตามหาอีกแก๊งหนึ่งอยู่อะครับ สีมันเหมือนกันนะครับผมวิ่งไปถาม เพราะตอนตอนแรกที่ผมไปปล้นอยู่เลเบลอะครับผมก็บอกเรลิเปอร์ว่าไม่ต้องยุ่งนะครับเขาก็ไม่ยุ่งนะ ผมก็ไม่ได้ไปปล้นไปอะไรครับ
อ๋อหนูเห็นศพพี่ชายสองคนอยู่เลเบลแล้วมีเรลิเปอร์ที่เห็นตีอยู่กันข้างในอ่ะ
ใช่ใช่ครับแต่
หนูหนูก็คิดว่าโจรแล้วก็เลยวิ่งไปควักไม้
ผมผมวิ่งไปถามเฉยๆนะครับว่าแก๊งอะไรครับ
อ๋อหนูไม่ได้ยินนะครับตอนนั้นก็เลยคิดว่าโจร
แล้วก็โดนโดนจับด้วยครับ
มึงว่ากูไปยืนทำทรงมากูไม่พูดเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูให้เหี้ยแฟงพูดไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูให้แฟงพูด เดี๋ยวกูให้เหี้ยแฟงพูดถ้ามันอยากเอาถ้ามันอยากได้เรื่องอันเนี้ย ให้แฟงเลือก ยืนทรงไว้อะกูยืนทรงไว้ก่อนอะ <laughs> เออ แม่กูแบบกูทรงไว้อะกูทรงอยู่อะ
พี่เป๊ปไม่อยู่เหรอพี่ ใช่ครับผมก็เลยสงสัยว่าเสียงก็ไม่ได้ปลอมอาวุธไม่ได้ควักทำไมแบบ ตีเลยอ่ะ
ตอนนั้นมันมันไม่ได้ยินเสียงเลยครับเพราะว่าจำได้ว่าเห็นเหมือนเหมือนเป็นที่คล้ายนาเลเบลก็นึกว่าโจรก็เลยวิ่ง ก็จู่ๆหนูลงรถแล้วเห็นพี่ชายวิ่งมาเลย
ไม่แต่แต่ถ้าแต่ถ้าจะปล้นมันต้องพูดก่อนไม่ใช่เหรอครับ
นี่ไงก็มันก็พูดอยู่ไงมันก็ให้มันพูดสิ เหี้ย
จุกพี่
<laughs> แล้วงี้ทำไงครับ งี้ทำไงครับคุณเลลิเปอร์
ใช่ครับผมวิ่งไปถามมาครับผมไม่ได้ปล้นเลยไม่ได้ปล้นเรดริปเปอร์สักคนเลยครับ
แล้วแล้วคุณรู้ไหมครับว่าไอ้ไอ้เนี่ยรู้ไหมว่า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 ที่คุณทำทำเมื่อวานเนี่ยทำให้คนในแก๊งผมโดนจับเนี่ย โดยที่น้องผมไม่ได้ไปปล้นคุณเนี่ยแล้วหลายแก๊งมันรู้เนี่ยมันมันมากระทืบพวกผมเนี่ยคุณทำไงครับแล้วผมโดนตำรวจ จับบินไปเกือบสองคนเกือบสองแสนเนี่ย นี่ทำไงครับรับผิดชอบไงครับ
พี่ชายจะเอาตังค์คืนไหมครับ
เอาตังค์ไหม
ต้อง ต้องต้องถามพี่พี่เป๊ปด้วยอะพี่ว่าโดนโดนไปเท่าไหร่อะพี่ แล้วแล้วแต่พี่เลยพี่ยังไงก็ได้พี่
ผมไม่อยากผมไม่อยากผมไม่อยากเอาหนักด้วยเพราะว่าผมก็คิดว่าคุณไม่ได้ตั้งใจผมก็คิดว่าคุณน่าจะ อารมณ์แบบว่าจิตใจอ่อนอ่ะเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันนะเนาะ ใช่ไหม
ใช่ผมผมว่าผมว่าน้องน้องน่าจะน่าจะตกใจด้วยนะครับ
ตีส่งก่อนส่งไว้ก่อนส่งเงียบไว้ก่อน ทำตัวอย่างตอนหนึ่งอะเอาไอ้เฮียก็มันไอ้นี่ไงเขาไม่ได้ตั้งใจนะไอ้สัตว์เขาไม่ได้ตั้งใจจะเอาเราเนาะ กูไม่ได้ใจพระใจมารขนาดนั้นไปไล่ตีเขาแบบเขาทำอะไรนิดหน่อยก็ตีเขาไอ้เหี้ย ไอ้ผมไม่เอาอะไรครับผมเอาแค่ ค่าค่าเนี่ยค่าโดนปรับอะสองคนอะเท่าไหร่แฟง
ต้องผมไม่แน่ใจพี่ผมต้องถามพี่เป๊ปด้วยพี่พี่เป๊ปกำลังมา
วันเอ็มก็เฮียละ เรียกตังค์ไม่ได้เอ้าก็ก็ก็เราไอ้นี่ครับก็เราเอาตังค์แค่ค่าปรับเนี่ยไม่ได้เอาตังค์มาไถ่ตังค์เขาไม่ใช่เหรอ เราไม่ได้ไถ่ตังค์เขาเนี่ย เราไถ่ตังค์เขาเราไม่ได้ไถ่เราแค่เอาเขาทำเราแล้วก็เอาตังค์ที่เราโดนปรับแค่นั้นอะ เท่าไหร่แบงค์
พี่พี่เป๊ปพี่เป๊ปโดนเท่าไหร่นะพี่เมื่อวานอ่ะ
ไงมาแล้ว
พี่เป๊ปโดนเท่าไหร่นะพี่
โดนอะไรเหรอ
ค่าค่าปรับอ่ะพี่
โอ้แพงอยู่อะ จำไม่ได้อ่ะ
ฝาแฝดว่ะ
เอางี้ผมไม่เอาผมไม่เอานี่รับ ผมไม่เอา ผมไม่เอาตังค์ละ ผมไม่เอาตังค์คุณละ เมื่อวานคุณตีไปสองคนใช่ไหมเป็นโจรสองคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ้ยเดลิเปอร์อ่ะ
โจรสองคนเดี๋ยว เดี๋ยวให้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 ไอ้สองคนนี้มัน ไอ้นี่แล้วกันครับ ระมัดระวังตัวใหม่แล้วกันครับ เพราะว่าเป็นโจรครับ
อะ
เป็นโจรครับ
พี่แต่ผมไม่ได้ปลอมเสียงไปคุยกับเขาเลยนะพี่อาวุธเอาอาวุธไม่ได้ควัก
มันเป็นโจรครับ ผมไม่เกี่ยวครับมันเป็นโจรครับคุยแล้วครับ
พี่เป๊ปบอกว่าอะไรนะพี่ตอนที่พี่เห็นเขาอะ
อ๋อตอนแรกที่พี่เห็นเขาใช่ไหมพี่บอกแฟงว่าอันนั้นใช่เรดวูฟหรือเปล่าลองไปถามดิ
ส่งโอลีครับ
ตี
เอ่อ
หา
ฮัลโหลเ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 ปอร์ มีแผนกับเราอ่ะ วันนั้นน่ะยิงยิงนี่อ่ะ
ไอ้จู ไอ้จูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ฮัลโหลได้ยินไหมเลเลเปอร์
ได้ยินครับ
เออวันนั้นมีแผนนะที่เราก็ตีกับเอแซอ่ะแล้วมายิงรถพี่อ่ะ
เรียกอะไรนะ
เออพี่พี่ชายจำคนที่ยิงได้ไหมอ่ะ
มันขับอะไร
เลเปอร์ก็ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ตัดไม่กูทำอะไรไหนเหี้ย
ไอ้รันเวย์รู้อ่ะบอกไอ้รันเวย์ไปแล้วอ่ะ เพราะวันนั้นตีกับเอแซ ตรงไอ้สะพานสะพานไอ้สะพานค่ายทหารอ่ะ เพราะว่านี่ขับผ่านมาก็ขับมาปุ๊บยิงเม็ดนึงขับผ่านไปแล้วก็ยิงเม็ดนึง
เรื่องแค่นี้ตีกันเดือดไม่ไม่เดือดหรอกไอ้เหี้ยคุยตีไปเหมือนแบบเรื่องเรื่อง
จอดดู
เรื่องไร้สาระไอ้เหี้ยตีกันเรื่องพอเป็นโจรอ่ะไอ้เหี้ยทุกแก๊งก็ตีเรางั้นอ่ะไอ้เหี้ยใครแก๊งไหนมันก็รู้เราเป็นโจรมันก็ตีหมดแหละไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวหรอก
เลยนะ
ก็ไปตีกันทำไมอ่ะ
เม็ดนึง
มันตีแบบพวกแบบไร้ไร้สาระ
ตาเป็นอะไรหรือเปล่า
ถ้าแบบโดนแบบเหมือนโคอีกเงี้ยเออหน้าตีหน่อยแบบว่าอยู่ดีอุ้มเราแบบอุ้มแบบว่า
ไอ้รันเวย์ชื่อชื่อคน
หน้าตีหน่อยอันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจก็แค่เห็นเป็นโจรก็ตี
ชื่อคนชื่อ ชื่อเนาะชื่อนั่น มันรู้มันรู้อยู่บอกมันไปแล้ว สองคนน่ะ มันตีกับเอแซอยู่อ่ะ
ที่ฟังและคำนวณ
เอ้ไม่ใช่คนโดนไม่ไม่ร้องกันไหนเอ้า
เรื่องนี้
แล้วคุณไม่ลองใส่ใจคนที่เขาตีบ้างเหรอครับผมถามคุณหน่อยดิถ้าสมมติว่า ผมเป็นโจรเนี่ยแล้วคุณเป็นเลลิเปอร์เนี่ย
เขาเรียกแต่หา
แล้วผมออกปล้นเนี่ยผมมีแต่ได้กับได้เนี่ย ผมมีแต่ได้กับได้เนี่ยอะสมมติว่าเขาตีผมตายผมก็ได้ story ด้วยเหรอ แล้วเขาจะรู้สึกยังไงครับ
ไอ้เรื่องที่กระดาษคาสิโนเนี่ย
เขาจะรู้สึกไงกับการที่แบบว่าเป็นโจรหา story อ่ะ
อ่าใช่ครับน้องบอกว่าไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินครับหนูเห็นวิ่งมาหนูก็เลยวิ่งไป
พูดแต่ผมพูดผม แก๊งอะแก๊งอะไรครับแก๊งอะไรครับผมพูดแบบเนี้ย
เพราะว่า เราก็ชัดเจนว่าตอนแรกเราไม่ได้ลงไปตีเลยใช่ไหมล่ะเราวิ่งไปมือเปล่าด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็แบบว่าเลยก็เปิดมันก่อนเลยอะไรเงี้ยนะบางทีมันก็ตัดสินใจเร็วไปนิดนึง
ไม่ ผมเห็นเขาปั๊มยาแล้วก็ควักอาวุธผมก็เลยวิ่งยูเทิร์นกลับมาแล้วก็ควักอาวุธแล้วก็วิ่ง
อ่ะ
วิ่งไปเลย
ใช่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  พอแกโดนตีพี่ก็เลยลงไปส่วนออกต่อ แกก็ตาย แกก็สลบ
ถึงว่ามันมันมีอะไรกันนะครับแบบไม่มี
มองเราแบบ
อ๋อผมไปหาแก๊งอื่นแล้วเขาใส่ใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันเฉยๆ
เราไม่ได้ปล้นก็ก็ใช่ไงแต่เราแต่งตัวเป็นโจรไง
เพราะว่ามันเป็นฮูดมันไม่ใช่สูทแก๊งเขา
แต่ใช่แต่แต่เข้าใจอยู่ว่าใส่หน้ากากแต่คือไม่ได้ปลอมเสียง
ใช่
ก็พูด
เข้ามาตีเราเลย
พูดวิ่งไปพูดปกติอะว่าแก๊งอะไรครับแก๊งอะไร
ก็ถ้าถ้าถ้ามองว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดผมก็เข้าใจได้แหละแต่มันก็แบบว่า ก็มีความเสียหายที่เกิดขึ้นตรงที่พวกผมก็โดนจับด้วย
เอางี้ครับ เอางี้ครับผมไม่เอาอะไรครับผม คิดว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับผมไม่ผมไม่ไม่เอาอะไรอยู่แล้วครับเพราะ
อ่า
ไม่บอสจุกบอสจุกครับมันมีแผลผมนะครับ
ว่า ผมอยาก โอเคเดี๋ยวเพิ่งผมอยากให้ผมอยากให้คุณแค่ อารมณ์แบบใจเย็นหน่อยครับเพราะรอบหน้าถ้าพวกผมหัวร้อนครับผมก็คงไม่ได้มายืนคุยแบบธรรมดาอย่างเงี้ย
อ่าเข้าเข้าใจครับ ผมผมอ่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นด้วยที่น้องเป็นผู้หญิงด้วยนะน่าจะตกใจแล้วก็
ครับผม
เออเลยเอาไม้ตีไปเลย
โอเคครับ นั่นแหละครับที่ผมจะบอกไม่ต้องการอะไรครับ
ครับ
แค่นั้น
<coughs> ขอโทษแทนน้องด้วยครับ
ขอโทษด้วยครับ
ตอนนั้นลูกพี่จุกว่าไงผมว่างั้นครับ แต่เรื่องจูโฮนี่ลูกพี่จุกต้องว่าต่อนะพี่อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมละ
เรื่องไอ้โจโฮโดนยิงยางครับใครเป็นคนยิงครับ
สองคนอ่ะสูทแดงอ่ะที่ตีกับเอแซอ่ะตรงสะพานค่ายทหารเลย
เออ
นี่ขับมาเข้ามาแล้วเข้ามาปุ๊บยิงมาก่อนเม็ดนึงปุ๊บขับผ่านไปก็ยิงอีกจอดลูกก็ยิงอีก
พี่เป๊ปพี่เป๊ปพี่เป๊ป
เพราะว่าถ้าเป็นเอแซอ่ะลงมาช่วยเพื่อนแล้ว
ถ้ากูปล่อยไอ้โจโฮคุยคนเดียวเป็นไงวะ
ยืมรถไปเปลี่ยนเสื้อ
วันไหนครับอันนี้วันไหนครับอันนี้วันไหน
ไอ้ที่ตีกับเอแซไง
แต่ตอนนู้นน่ะเหรอครับตั้งแต่พวกผมตีกับเอแซเหรอ
ใช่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 บอกไอ้รันเวย์ไปแล้วอ่ะ มันรับรู้ไปแล้วนี่
<laughs> แก๊งจะไม่มีละโอ้ไม่เกี่ยวหรอกแก๊งจะไม่มีอ่ะ แต่มันเรื่องมันแบบเลอะเทอะจัดเลยเรื่องเนี้ย
ไอรันอยู่ปะ
เออเอออะไรมันอยู่ปะ
มันไม่ได้แจ้งเลยหรอไม่เห็นมันบอกเออดักแชทไปแล้วนี่ใช่ไหม วันนั้นน่ะ
อืมเหมือนจะเหมือนจะ
<laughs>
เหมือนจะมีมาบอกอยู่ครับแต่แต่ไม่ได้บอกว่า ไม่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครอะไรยังไง
เดี๋ยวกูจะแย่โจโฮกูจะให้โจโฮมันพูดเอามา
น่าจะมีพูดไปเปรยๆมาอยู่
นั่นแหละ
ดูได้
เพราะว่านี่นี่ไม่ได้แบบเออนี่ชุดสีดำเว้ยไม่ใช่สีส้มเว้ยพอรถมันก็กระจกมันก็ขาวอ่ะ ขับมาจะมาค่ายทหารขับผ่านมาก็ยิงขับมาปุ๊บยิงก่อนเม็ดนึงขับผ่านไปก็ยิงเม็ดนึงแล้วจอดก็ยิงอีกเพราะนี่ถ้าเป็นเอแซลงไปช่วยแล้วชุดสีส้มกับสีดำมันแตกต่างกันเลย
รถ รถรถอะไรครับรถอะไรที่ยิงครับจำได้ปะครับ
อืมรถสีดำอ่ะเป็นรถแท็กหรืออะไรนี่แหละ จำไม่ได้เหมือนกันอ่ะเป็นแท็กอะรถสีดำอ่ะ เพราะมันนานแล้วอ่ะแต่บอกไอรันเวย์ไปแล้วนะไอรันเวย์มันก็แจ้งไปแล้วนี่ เพราะมันก็น่าจะรู้อ่ะ
ใช่ครับไอรันเหมือนมันเคยพูดมาอยู่ครับแต่มันก็นานนานสักพักหนึ่งเลยครับนานสักพักหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละ อืมเพราะว่า จำได้ว่าใส่สูทมั้งสูทคนนั้นอ่ะใส่สูทกับอีกคนนึงอ่ะใส่ฮู้ด
นานมากอ่ะ อันนี้พี่ต้องการพี่จะต้องต้องการอะไรครับพอดีผมก็ผมก็ไม่รู้จะหาตัวยังไงอ่ะเพราะมันก็นานมากๆแล้วครับ
พอยิง แล้ว แล้วแต่บอสจุกแล้วแต่แล้วแต่บอสจุก
นานมากๆแล้วอ่ะ
ต้องต้องการกล่องซ่อมหนึ่งกล่องครับแค่นั้นแหละ
เลยครับบอสจุกยาวไงครับ
ใช่ครับกล่องซ่อมหนึ่งกล่องครับแล้วก็ซ่อมรถให้โจโฮผมครับ
เอามาครับ
เพื่อให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ
คันไหนครับคันไหนครับ
โจโฮเอารถที่มึงโดนยิงมา
เคลือบแก้วด้วย
ใช่ครับ
ขายรถขายไปแล้วดิต้องไปตามซื้อมาให้อ่ะเราก็ต้องซ่อมให้อย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
ตามซื้อก็คือแล้วก็ซ่อมให้อ่ะ
เอางี้ครับ
สีเหลืองกำกำหรือเปล่าครับ
นั้นผมไม่ขอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แปดครับ
ผมไม่ขอแล้วครับผมขอแพ็กเกจกล่องซ่อมยี่สิบกล่องให้จูโฮแล้วกันครับให้มันไปซ่อมให้สบายใจครับ
ได้
ผมขอให้นั้นพอ
และยิงและยิงกลับไปยิงไปไปล่ายิงมันต่อได้นะครับ ให้ครบยี่สิบกล่องให้มันซ่อม
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
ไอ้สัตว์
นาน
ใช่ใช่ครับพอดีมันนานมากๆเลยครับมันนานมากๆ
แล้วก็
ยังไม่รู้เลยว่ามันพูดถึงเรื่องตอนไหนด้วยซ้ำเลยตอนนี้
เฮ้ยแต่บอกแต่เรื่องนี้บอกอาติไปแล้วบอกอาติไปแล้วอาติรับรู้ไปแล้วเรื่องนี้
นี่ไงบอสบอสตุกไอให้เขาชดใช้แล้วไง
ใช่กล่องซ่อมยี่สิบกล่องครับใครเป็นคนรับผิดชอบครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ครับมาเดี๋ยวจูโฮรับมอบกล่องซ่อมกับเขาหน่อย
โอเคมา
เราไปกระเช้าเลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปหากล่องซ่อมให้เพื่อน
เดี๋ยวมอบคนละยี่สิบกล่องนะครับ
ถ้าใส่กล่องซ่อมยี่สิบในในตัวผมยี่สิบยี่สิบกล่องได้ผมก็โอเคยินยอมครับแต่ถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่ยินยอมครับ
ว้าวุ่นอีกทีนี้
งั้นค่าแล้วก็ปล้นนะครับ
เดี๋ยวผมต้อง
ใส่กล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมน่าจะต้องไปน่าจะต้องไปติดต่อกับพี่เอกครับอย่างนั้น
ครับเป็นเหล็กก็เป็นเหล็กสักสองร้อยแท่งก็ได้ครับเอาไปครับ
ใครมาแก๊งเรามาดิมาเหี้ย
ครับก็ได้
โอ้เหี้ย
เอ่อเอาอันนี้ที่ที่เอาเหล็กไปนี่เอาเอาตั๋วด้วยไหมครับผมจะได้ไปซื้อมาให้
ได้ครับ
เอาเป็นเงินสดก็ได้ครับเป็นเงินสดก็ได้เงินสดก็ได้
เออยี่สิบกล่องมันเท่าไหร่อ่ะ
ขอขอ
กล่องกล่องละร้อยดอลน่ะมันกล่องละร้อยดอล
เอ่อขอขอรับเป็นเงินแดงแล้วกันครับจะไปแปลเป็นกล่องกล่องซ่อมครับ
สามพันเงินแดงไม่เกิน
เอาสัก
ได้ครับได้
ผมคิดว่าผมคิดว่าแล้วผมที่ผมอยากตีเพราะว่าเลลิเปอร์เลลิเปอร์มันมันไม่ได้อยู่ tier ที่เราจะตีแบบว่ามันอ่ะถ้าอยากตีก็อยากตีมันอ่ะไม่อยากตีแบบว่าเอาสังคมไม่ใช่อ่ะ
เอาเลยครับแกงไม่เกี่ยวด้วย
ครับไม่เกี่ยวครับจัดการจัดการได้เลยนะครับ
เอาเลยมาดิมาดิมาดิเอา
คิวเอฟแฟงเขาหมดรถไปแล้ว
อ๋อเหี้ยแฝงไอ้สัตว์
โอเคไอสัตว์ไม่มีใครรักกูเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้อยใจว่ะ
ครับผม
ยืมรถคันนึงไหมครับ
แล้วเราไปไหน
ไม่อยากตีมันเหมือนเป็นการแทรกแซง story เหมือนกับรัฐบาล
เดี๋ยวปรับแล้ว
มันดูเราแบบไปหาเรื่องเขาแบบไปขับป่วนอะไรใกล้ๆอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยจูวอมันจูวอมันไปขับป่วนใกล้ๆเขาหรือเปล่าเออจูโฮอ่ะเราก็ไม่รู้ไงเหี้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะเขาก็จะมองเราแย่ไปเลยนะ
ด้วย
ใช่อ่ะเอซเอซอยู่ไม่ถึงสิบคนเหรอหรือว่า
จูไอจูไอจูจูเจ้าเลยเหรอ
ใช่เหรอเอซอยู่ไม่ถึงสิบคนเหรอ
ไม่รู้เลยน่าใช่มั้งแค่อยู่ประคองบ้านไว้อะ